ไม่มีซีนแบบนาฬิกาปลุกเลยเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายก่อน ได้เวลาตื่นแล้วเหรอเนี่ย ไม่ใช่เหรอ เอาต้องไปวิ่งก่อนใช่ไหม โอเค ไปวิ่งก่อนค่ะทุกคน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야
โอ้โห เพิ่งหกโมง แต่แดดแบบจ้ามาก หน้าสดมาก โกโก้
보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
ว้าว พระอาทิตย์ขึ้น เย้ <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงวิ่ง ไปวอร์มกันนะ ต้องมีตากล้องแล้วไหมเนี่ย มุมกล้องแบบโบไว้ เอ้าก็เท่ไปอีกแบบนะ เฮ้ยนก
ในการออกกำลังกายจำเป็นที่จะต้องวอร์มร่างกายหรือวอร์มอัพก่อนเสมอ เพื่อลดอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดระหว่างการออกกำลังกาย อาทิเช่นข้อเท้าพลิกตะคริวเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลจากวอร์มอัพสตาร์
ทุกคนคะเช้าๆก็แบบมีคนมาวิ่งเยอะมากเลยนะ ตอนเช้าก็จะประมาณนี้แต่ตอนเย็นก็คือเยอะกว่านี้นะคะ ประมาณเท่าตัว แดดจ้ามาก วิ่งกี่รอบดี บรรยากาศรอบๆน่ารักอะแบบเขียวๆฟ้าๆ
One, two.
Three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
โอ้ยวิ่งเสร็จแล้ว สภาพแบบไม่ไหว
초등학교
เหนื่อย
정말 수업 시간에 배웠었던
ทุกคนมาแต่งหน้ากันเถอะ
현재 진행형 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음, 이상하고 아름다운 느낌이 좋아.
วันนี้ซื้ออะไรนะ อุ๊ย หน้าเป๊ะจัง วันนี้ซื้อเกาเหลาซิ่งจีมา มีเห็ดหอมด้วย อืม อร่อย เดี๋ยวให้ดู แต่แดมน่ารักปะ เกาเหลาซิ่งจีของเรา มีเห็ดหอมด้วย ขอตัวไปกินก่อนนะครับ หน้าก็จะส้มๆนะ เพราะว่ามีไฟค่ะ <laughs> ทุกคนวันนี้เราตื่นเช้าไปออกกำลังกายด้วย เก่งปะ ก็คือสิ่งที่ยากที่สุดในการไปออกกำลังกายก็คือการลุกจากเตียง พอลุกจากเตียงได้แล้วรู้สึกว่าโอเค ไปได้เลย แล้วก็แบบอากาศเช้าแบบอากาศตอนเช้าอ่ะ ดีมาก เย็นๆ คือตอนแรกลุกขึ้นมาก็แบบเหนียวๆตัวอยู่แบบเฮ้ยอาบน้ำก่อนดีไหมวะ แต่ว่าพอไปแล้วมันก็เย็นๆอ่ะ ลมเย็นๆ แม้ว่าจะมีแสงแล้วทุกคน แสงแดด <laughs> ขนาดเป็นตอนหกโมงอ่ะยังมีแสงแดดแล้วอ่ะ แต่คนก็ค่อนข้างมีอยู่จำนวนหนึ่งนะทุกคน แล้วก็มี มีร้านกาแฟด้วยอ่ะ เป็นพี่เขามาขายกาแฟ ช่วงเช้าจะมีร้านน้ำส้ม แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่แถวแถวบึง กินข้าวเสร็จแล้วไปอัพคลิปดีกว่า หาอะไรทำ พอตื่นเช้าก็มีอะไรทำนะเนี่ย เราไปเอาผลสอบ เอ เค สี่ ที่ขงจือกันค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศขงจือไม่รู้เปิดหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ ขงจือก็คือไม่เปิด นี่ก็คือที่จีเคยมาเรียนตอนก่อนมาเข้ามหาลัยนะคะ แล้วก็เคยมาเรียนตอนอยู่ปีหนึ่งก็เคยมาเรียนนะคะ มีคนจีนอยู่ด้วย แต่ตอนนี้คนจีนน่าจะกลับแล้ว เงี้ยวอดพาทัวร์เลย อ่ะให้ดูรอบๆแบบนี้ น่ารักปะ ท้องฟ้าน่ารักมาก แสงแบบดีมาก แดดนิดนึง โอ้ยน้องทันตะวันง่วงนอนเหรอเนี่ย เฮ้อสงสารจัง น้องหมา ตอนนี้เราอยู่ที่ยิมนะคะ มาออกกำลังกายกัน เย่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 ไปออกกำลังกายกันเถอะค่ะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고
ทำไม่เป็น ท้องฟ้าน่ารักอีกแล้ว เมื่อกี้น่ารักกว่านี้อีก เวลาผ่านไปก็น่ารักน้อยลงเฉย กินข้าวเย็นกัน หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินข้าวเย็นนะคะ มีผู้ร่วมทานอาหารหนึ่ง
อันนี้คือกระดูกเหรอหรือเนื้อวะ
กินข้าวกันนะคะ
อุ้ยเหมือนเจออยู่นะ มันเหมือนเจออยู่นะ
เหมือนอะไรนะ
เจอยังไง
มาในสภาพแบบชุดนอน <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็คืออาบน้ำเลย ไม่ไม่พักก่อนแล้วก็มาอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะอ่านหนังสือแล้วก็ เตรียมนอนลืมถอดต่างหู เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ทุกคนเก่งมากเลย เอาไปสิบใจ ปิ้ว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  ขอตัวไปอ่านหนังสือกันนะคะ กดหนึ่งเพื่อให้กำลังใจในการอ่านหนังสือ บ๊ายบาย ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Good night.
เฮ้ย อย่าตกใจ อย่าเอ๋ออย่าเหวอ อย่ามึน อย่าอึนในดงตีน นี่ ระดับทรงเจ้าพ่อ จะบอกให้รู้ว่าเขาพกอะไร เขาทำอะไร ทำไมเขามันดีดกัก เอ้ยทำไมอาการเขามันออก เฮ้ยทำไมเขาอยู่ไม่นิ่ง เอ้ยทำไมอาการมันอยากจะวิ่งวุ๊บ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 ตลอดเวลา นี่ ระดับทรงเจ้าพ่อ ดูด้วยในกระเป๋านี่พกอะไร สังเกต สังเกต อ่ะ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 มาคูมีปูนพอโบกไอ้สัส